รถขับอะไรมาก
เฮลุงปลาสายย่อสุดเด
ครับตอนนี้ คนคุ้มข้าง มีกี่คนครับคนเดียว ครับก็ อายุประมาณเท่าไหร่ครับ ครับมีผู้บาดเจ็บด้วยใช่ไหมครับ ครับตอนนี้จะมีเหตุวุ่นวายที่ หน้าวัดทุ่งใหญ่นะครับ
รับทราบครับ
คนข้างครับ
ครับ
ก็ตอนนี้ก็ขอกำลังชุดชลบมาช่วยเหลือ คนคุ้มข้าง ด้วยครับ
มีคนเจ็บใช่ไหมครับ
ครับมีคนเจ็บครับแจ้งอสมหรือว่าหน่วยกู้ชีพให้ด้วยนะครับ
น้อง คนเจ็บมีอาวุธไหมครับ
มีครับ
ครับรับทราบเดี๋ยวจะปฏิบัติการถึงนะครับ
ครับ
ชุดชลบครับตอนนี้มีเหตุเกิดที่ หน้าวัดทุ่งใหญ่ เตรียมมา <laughs> เตรียมมาให้พร้อมเตรียมมาให้พร้อม
เดี๋ยวจะเป็นลมอ่ะเอาพาเข้าโรงพยาบาล
เตรียมมาให้พร้อมนะครับเตรียมมาให้พร้อมเพราะตอนนี้มีคนข้างนะครับ ครับครับ น้องครับน้องครับใจเย็นใจเย็นๆนะครับมีปัญหาอะไรมีปัญหาอะไรครับ
ไม่ให้ตังค์ซื้อยาผมอ่ะ
เอาเดี๋ยวจัดการให้ใจเย็นๆนะน้องคุยกันก่อนใจเย็นๆนะครับวางอาวุธก่อนนะครับเราจะได้คุยกันนะครับ
ไม่มาอะไรคนมาไหมเนี่ย
วันนี้มาช่วยน้องน้องมีปัญหาอะไรคุยกับเราได้นะครับพี่ๆทุกคนที่มาช่วยนะครับน้องมีปัญหาอะไรเราจะได้ช่วยกันได้นะครับ ได้เดี๋ยวกำนันต้องการอะไรต้องการอะไรจากกำนัน จะเอาตังค์ได้เดี๋ยวกำนันจะจัดการมาให้แต่ใจเย็นๆน้องต้องใจเย็นๆนะคุยกันก่อนอย่าเข้ามานะครับอย่าเข้ามาอย่าเข้ามานะครับถ้าหากว่าน้องไม่เชื่อฟังประมาณ5 นาทีเราจะต้องดำเนินการนะครับเพราะเราไม่ต้องการให้เจ็บตัวนะครับขอให้น้องใจเย็นๆครับ วางอาวุธก่อนวางอาวุธก่อนครับน้องต้องการกำนันใช่ไหมครับ ครับเดี๋ยวกำนันกำลังเตรียมมานะครับ นู่นกำนันมาแล้วนู่นครับ อย่าดิ้นนะครับอย่าดิ้นอย่าดิ้นน้อง นะครับใจเย็นใจเย็นอย่าดิ้นนะครับอย่าดิ้นอย่าดิ้นจะได้ไม่เจ็บตัวนะครับคนอาวุธด้วยคนอาวุธด้วยมีอาวุธไหม มีไหมตามกระเป๋าดู ถ้าไม่มีใส่กุญแจครับ อย่าดิ้นนะครับอย่าดิ้นน้องจะได้ไม่เจ็บตัวนะครับใจเย็นใจเย็นนะครับ ใจเย็น ครับครับเดี๋ยวเอาไปที่โรงพักนะครับเอาไปที่โรงพักนะครับ
แสดงบทนี้สักก็ดีว่ะ